ท่ามกลางสถานการณ์เลวร้ายที่อยู่ตรงหน้าลูกรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับลูกพระเจ้าคือผู้เดียวที่ลูกวางใจทรงเป็นป้อมประการอันมั่นคงเป็นโลกกำบังในวันที่โหดร้ายเป็นผู้จัดเตรียมสิ่งดีและจำเป็นมากมายเป็นผู้ปลอบโยนแก่ผู้ที่ทุกโศกและสูญเสียเป็นความมั่นคงให้แก่ผู้ที่แสวงหาเป็นความรัก ให้กับผู้ที่โดดเดี่ยวเป็นความหวังและแสงสว่างให้กับผู้ที่หลงทางพระองค์ทรงฟังเสียงคร่ำครวญจากส่วนลึกในใจขอทรงช่วยกู้ลูกผู้ที่เผชิญกับความทุกข์ยากผู้ที่อยู่ในความมืดมิดและลำบากที่สุดของชีวิตลูกขอวางความทุกนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอบคุณที่พระองค์อยู่ไกลๆอยู่กับลูกในวันแห่งความทุกข์ขอพระองค์จับมือลูก ขอทรงนำลูกผ่านพ้นความทุกข์ยากนี้ไปได้โดยพระเมตตาพระคุณและการช่วยกู้จากพระองค์ลูกขอวางใจลูกขอพักสงบและพึ่งพาพระองค์ด้วยหัวใจลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน